กิน ตอนมันใหญ่เนาะ
ครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ยอดนะครับ ผู้ที่เพิ่น นำพาเฮาในการ มาหากบในครั้งนี้ครับ <coughs> กอาซีเป็นมืดๆนะครับ เพราะว่าจุกละหกช่วงนี้ ผมบ่ได้ถือแฟลชมาจากบ้านนะครับ บ่ได้ถือไฟมาจากบ้าน ในช่วงภาวะสงครามระหว่างไทยกัมพูชานะครับ นี่ก็ออกมานอกพื้นที่นะครับ แต่ก็ยัง มาเบิกกบกันโอ้แน่นอนครับเรียบัร้อยครับผม
เรียบร้อยคร บ
เก็บเป็นหนึ่งแต้มครับผม
ก็สมัยพอดีพอดีไม่หนีถ้าใจเนี่ยน้ำต้นนี้พอดีใส่เบ็ดกบเลยครับ
ครับ
เห็นแล้วตา โอ้ พลาดพลาดพลาด ลงน้ำแล้ว เดี๋ยวมีปลาเข้าไปครับ มีปลาเข้าไป
ว้าว <laughs> มาแล้ว
น้ำกดมากหรอปะ
<laughs>
ได้ไฟมากบ่เด็ก
อ๋อบ่มีไฟ
พุ่นกบใหญ่ห่อนข้างล่างพุ่น ว่าไอ้เล็กอยู่นี่พอดีใส่เบ็ดกบเลยเล็ก
แค่นี้หน้าดำมีกบอยู่นี่กบหลายอยู่หน้าดำ
มันหลายอยู่แล้วมัน ต้องใช้เบ็ดอะไม่ใช่แบบตัวมัน เห็นแล้วหนึ่งตัว หมดดาม หมดดามจ้อย
เดี๋ยวเขาจะไปไต่น้ำทางดีกว่าวะ
ครับนั่น
ไปหาไต่น้ำทางดีกว่าปะ
นั่นคุณเดินเห็นป่ะ เราไปกินมดดามก้อนท่านแหละเห็น
อืม
น้ำมันหลาย
ป่ะนั่นแหละมองไฟเห็นไหมโดนละ จากลองส่องมันอยู่ล่ะมันจะเห็นโตมันอยู่มองออกไปเห็นตามันเลยแหละ
ยังก็ยอดเขาเอิ้น
ใช่ครับ
แม่นตูบหมูบ่
ตูบหมูครับใช่ครับตูบหมูครับหลายครับอยู่หน้าเฮา
แม่นบ่ตูบหมู ปกตินี่สิมันสิขึ้นตาม เทือกเขาพนมดงรักบ้านผมเด้
ว่า
แม่นครับแม่นแม่น
นี่ว่า
หน้า
ตูบหมูบ่เอิ้น
หน้าอะไรอย่างตูบหมู
ตูบหมูครับ
มันเป็นหยังบัดเป็นสมุนไพรหรือเป็นหยัง
มันก็จะมีดอกดิน
อุ้ยแซ่บครับกินกับปน
กินบ่
กระเจียวขาวอ่ะ
ครับกินกับปนแซ่บ
อ๋อ
ครับจะมีดอกดินดอกกระเจียวขาว
รสชาติเผ็ดร้อน
หน้าลงน้ำครับ
นี่บทด่านนี้
ถ้าฝนตกจะประมาณนี้แหละ ไอ้ถ้าฝนเบา เนี่ยตรงนี้นี่เหลืออยู่
เราก็ไปไต่ในทางนี่
อุ้ยใช้คำว่าไต้ <laughs> นี่โอ้
แน่เรียบร้อยโดดขึ้นมาแล้วครับ
ครับ
เห็นปะ
ถือเอาหนึ่งครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับหนึ่งสองโอเคครับหนึ่งสอง
ก็จะได้ทั้งเขียดทั้งอะไรด้วย
อืม
เบิ้งเล็กเห็นปะ อ๋อ
นี่เบื้องทางไอเล็กครับตัวนี้
เนี่ยขั้นที่อยู่บนกบเขาต้องอาศัยแบบพวกบ่มีน้ำนะครับขั้นจันเฮาเอาบ่ได้
ครับ
ขั้นเฮาไต่แบบนี้ แต่ว่าน้ำระดับนี้คือว่า ใส่เบ็ดกบนี่คือว่าใส่ได้ทั้งตอนกลางเว้นแล้วก็ยามมื้อแลงก็ใส่ได้
อืมครับ
ยามมื้อแลงตอนเช้ามาเก็บกู้
มา
เรียบร้อย
เรียบร้อยอีกหนึ่งแต้ม
โอ้ของแท้ของแท้ ของแท้
เรียบร้อย นะครับ ขั้นเฮาสิจับแบบนี้เฮาต้องเบิ่งตรงที่ว่ามันขึ้นมาเทิงดิน
อ๋อ
เพราะว่าในน้ำเบิดซิดครับขั้นสิจับ ก็เป็นภูมิปัญญาสมัยใหม่เนาะ
กี่แต้มเลย
ใส่รูเข้าไปครับ
พอ10 แต้มแล้วบ่ แต่เรา 10 แต้ม
กระโดดเข้าไปในรูเองเพิ่น
เดี๋ยว10แต้มแล้วบ่ มันกบยังไงบ่ ดึงใส่ไปกบได้ดึงได้ไปจังซี่
อยู่รอสาโดดตัวใหญ่พอสมควรอยู่เด้ เพราะว่าวังเว้นไม่เอาใส่บัวนะเอาใส่บัวไปแกงใส่ปลาไอ้ปลาทูวังเว้น
เก็บอีกหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้ม มาฐานครับ
ได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวเทมันนี่ใส่ในถุงก่อน แต่ว่าเล็กต้องมัดปากดีๆเพราะมันนี่บ่ได้หักขาเนี่ย อุ้ยนั่นเห็นไหมโดดแล้วโดดแล้ว
ได้เลย
ก็ปล่อยกินก็มีแบบ
<laughs> ไปกบอยู่สิเจมอ โอ้ย
เนี่ยถ้าเอาบ่ได้หักขา
เอาใส่กันเลย ออกได้เลยเดี๋ยววิธีการออก
แล้วนี่ไงครับหมุนปากใช่
ดึงมันออกดึงมันออก ดึงตัวเล็กออก
ถ้ามันบอกอะเขาหนีก็ได้ นี่มันใหญ่กว่า
ดีเลย โอเค เนี่ยมันจะทำเนี่ย
นี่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 
นี่ไงนี่ไง
นี่
เดี๋ยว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 
ยอดยอด
มามามา
นี่นี่นี่
โดดโดดโดดไปแล้วโดดไปแล้ว
วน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 
ฟุตบาทฟุตบาท นี่รับไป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 
ไปบนท่าน
ไหนวะ
ที่เสาน่ะที่เสาน่ะที่แถวนั้นนะ นั่งไปเลย เออ เออได้ละ
ไปแล้วไปแล้ว ไปไป
นี่นี่นี่รัดไปรัดไปรัดไป ไปละ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้ตัวนี้ไม่มีพลาด เอาไหม ไปยัง
ได้ครับ ครับไป
ดี
แต้
ร้อย
พอต้องหาใจแล้วนะ ขี่แถวนี้ เราต้องถึงนั่น
ไหนอ่ะ
โอ้ยนี่นี่นี่
ไปจับได้หรอ
เขียดครับตัวนี้เขียดโม่
นี่ออกจากนี่บ่
เออ บ่หน้า
ฮะ
นั่นอยู่บ่บ่ทำถุงปากถุงไว้
บ่นะ
เลย เอาอย่างนี้ก่อน กับเพื่อน
แล้วดูก่อน
บ่ขาด
นะครับ
เอาถังนี้ก่อนเลย
บ่
เอาถังนี้ก็ได้
กำลังก็เรียกมา
นั่นแหละถังสีดีกว่า เอาเครื่องปรุงออก มันก็จะปิด
มันจะได้เลย เอาปิด
นี่ก็คือ <coughs> นี่ครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งวิถีชีวิต ของพื้นที่ของอำเภอนาส่วงนะครับ พื้นที่ของอำเภอเดชอุดมนะครับอยู่บ้านนาส่วง ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ